สบายดีพี่น้อง
ขนาดน้ำจะพอไปอึดทั้งนี้
บ่ได้ว่าสิไปดำนาได้นี่นะ
ป่ากระดง
ตัววิวทุ่งนาตัวนี้นะแม่ คือคักแท้บ่
พี่เนาะ
ป๊าด ตัวเป็นข่อย ข่อยสิมาถ่ายคลิปพี่เจ
อันจะฮู้บ่ซื่อเพิ่นน่ะ ซื่อนะ นาหูลิง ซื่อนะ
อันนี้
เออ นาหูลิง
นาหูลิงเฮ้ย
อันนั้นนาหนองหูลิง
โอ้
เออ ทางสิโตก็มีหูลิงเนาะ ทางบ้านที่สว่าง
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ้สิพาอันเข้าป่า ไปหาเห็ด เขาเจ้าหูย เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ได้
อีหลอย
มันสิบ่ได้จักดอกอีหลีบ่เนาะเจ้
มันได้พื้นว่า ไปใช่เลยนะ ไปทางบุญบ่
เขาบ่ได้ย้านขี้ตมนะเจ้เอ้ย ดำนาน่ะจะใส่แนวใด จะใส่สลิงบ่ดำ จะแขวนสลิงบ่ดำนา
แม่น
<laughs> โอ้ย บรรยากาศหั้นนะ แบบเลิศอีหลี
เลิศบ่
ดีแฮง
นาทุ่งนาโบราณนะ
เข้าป่าพี่น้อง เข้าป่า 12 โมง 55 นาที ดอกกระเจียวสะปะหลายแท้นี่ ต้นไหม ต้นดอกกระเจียวหลายอีหลี โอ้ สะออนเด้ ป๊าโต ฮอดป่าแล้วพี่น้องบ้าน มาลุ้นนำกัน สิเห็นจักดอก ม่วนแน่นอนมื้อนี้นะ บ่เห็นเห็ดกะชมวิวธรรมชาติไปเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ คักอีหลีแม่ บ้านเขาเจ้าก็ยังมีโคกให้หาอยู่ บ้านเฮาติ บ่มีฮอดป่า บ่ได้หาแต่ในเห็ด เห็ดปวก <coughs> ข่อยสะออนเจ้าของที่เด้
ไปข่อยมาก
แล้วพาข่อยลงเลยระวังโลด บ่รู้พี่น้องมีแต่กกจิกพี่น้องเอ้ย อุ้ย บ่ได้เห็ดก็บ่เป็นหยังได้มื้อนี้นะ ได้เบิกบานใจ สะออนเด้ต้นไม้นะ ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อเจ้าที่เจ้าทานเอ้ย ลูกหลานมาหาขออยู่ขอกินหน่อย
ได้เด้อ
มากเด้ มันสวยมากเลยทุกคนดูสิ โอ้ย
โดย
ตั้งเท่าไรปีแล้วเราบ่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้
มาเป็นไผ่บนปูนบ่
ก็เห็นแล้วแหละอนาคตก็ได้ บ่แม่ เอ้าเจ๊ ผิดภาษาบ่
บ่ อันหน้าเขาเจ้า
หอเขาเจ้าบ่ หั่นเด้
โชคให้มาเด้อ อย่าฉุกอย่าเสื่องให้ได้
เจ๊คือจะว่างัวเขาเจ้าหลายอยู่ เขาเจ้าบ่ได้ปล่อยมาแถวนี้บ่ อลังการขนาดเลยป่านี่ ถ้าเบิ่งเห็ดซะก่อนพี่น้องบัดนี้ พอซะก่อนเนาะป่านี่ ใส่ จะคือเห็นเห็ดเผิ่งเจ๊
ค่อยๆแนมเด้
มาเอานะแม่เจ๊
เอาโลด
อีแม่ มาเก็บเห็ดเผิ่งนี่แม่
เอาแม่มาเอา
เก้ย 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 แม่เอ้ย
ดี เห็ดเผิ่งน่ะค่อยหา
หมานหมานเฮงเฮง
เริ่มนี่แหละก็ค่อยไป ค่อยไปไว้
เจ๊เห็นเหรอ
เออ เห็ดเผิ่งน้อย โอ้ย เอาอยู่บ่
เอาไปซะก่อนแม่ เอาใส่กระต่ายไปก่อน
เออ เอาเด้อ
หมานหมานหมาน
ถูกหมานหมานมา หมานมา หมานมา
ผ่านมาสองโคกเลยพี่น้อง อันนี้โคกที่สาม หากะเห็นหวาย บ่ได้เห็นหวายน้อยเป็นเท่าใดปีเลย นี่ พี่น้องเอ้ย คันเฮาบ่ออกมามื้อนี้ก็เฮาก็บ่เห็นหยังแบบ กดไลค์กดแชร์กดเบิ่งธรรมชาติพี่น้อง ถ้าเกิดบ่ได้เฮ็ดก็เบิ่งธรรมชาติเอา โอ้ย ก็ได้ว่าเอิ้นอีหยังอีแม่กะเนาะ เอิ้นให้ตกใจแท้เด้ เอ้า ถืกเขากินเห็ดบาดนี่ เจ้าปัดหา บ่หาแนวเขี่ยนำ ดินทรายผัดดินสุ่ม ม่วนนำป่าเด้ อยากให้บ้านเฮามีป่าแนวนี้ ออกซิเจนแบบปลอดสารพิษมากเลยพี่น้องเอ้ย แบบ อื้อหือ อากาศดีสุดๆ อีแม่ ลูกอย่ากรี๊ดบาดดังๆ ได้แม่ ลูกเห็นเห็ดละโงก นี่นะนี่ ดอกเดียวของโลก โอ้ย มาเด้อคนเอ๋ย แม่ เห็ดแดงๆ น่ะ จักเห็ดอีหยังแม่เอ้ย งามบ่พี่น้อง งามหัก คันใส่กะต่าไปก็ย่านมันเละเด้
มันบาน
เด้น่ะ จักเห็ดอีหยังแดงๆ ลูกเห็นนะฮะ
ไม่ใช่ ในบ้านใด
หั่นแหละ ย่างเข้าไป เนี่ยนะ เห็ดละโงกพี่น้อง ย่างมาก็มาเห็น
อันนี้
แม่นเห็ดหยังแม่
เห็ดหา
นี่แม่ มาเอาแม่ เห็ดละโงกนี่ มานๆ เด้อ มานๆ
มา เอาหมู่มาเด้อ
กะต่าสิหมุนใช่ไหม
จ้า จ้า
กะต่าเจ้าหั่นนะ เอาน้ำออกนะแม่
บ่ มันอยู่เทิงน้ำ
ไปพี่น้อง ไปต่อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มานเด้อ เอาหมู่มาเด้อ
ชอบธรรมชาติมากเลย มักธรรมชาติเด้ บ้านเฮาละบ่มี บ่มีให้เบิ่งแล้วบ้านเฮานะ บ่แม่นต้นข้าวเด้พี่น้องเอ้ย ป่าหญ้า เงียบดี เสียงเข้าทุกคำเลย สวย อันนี้นะป่าเห็ดเผิ้งบ่เจ๊ ป่าเห็ดเผิ้งบ่ สิได้ใส่กรุ๊ปนี่ละบัดนี้ เห็ดเผิ้งบัดนี้ นี่ได้เห็ดเผิ้งเขาเลยพี่น้อง อีแม่ลูกเห็นเลยได้ แคมทางนี่นะนี่ เห็ดเผิ้งขาวคักแน่ ปกติมันสิออกเป็นหมู่เด้เห็ดอันนี้นะ เมื่อกี้เขาได้ไปละสามดอก แต่เขาบ่ได้ถ่ายคลิป เขาได้เห็ดเผิ้งขาว เห็ดผึ้งข้าว คือป่าไฟไหม้เลยบ่ เห็ดละโงกเหลืองก็บ่เห็นเนาะ อีแม่เป็นจั่งใดแม่ พี่น้องเอ้ย อีแม่จนสิฮากเลือด บ่ได้เฮ็ดกะซ่างมัน ลูกม่วน ลูกได้ออกมาสูดอากาศแบบอันบริสุทธิ์ มากันสามคน สี่คน สี่แม่ลูก ม่วนเสย อีแม่บ่แม่นเฮาออกจากเรดาร์แล้วบ่นี่ หือ เฮาออกจากจอเรดาร์แล้วได้นี่ เจ๊ เจ๊ จะตามข่อยมาบ่เดี๋ยวนี้ สะออนป่าแล้วยังย่างเลาะไปเรื่อยๆ ได้นี่ หากได้ ตอนนี้ 2 โมง 9 นาทีแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วแหละ เริ่มสิหิวข้าวแล้วท่านผู้ชม ขอกะเพราเครื่องในไก่ไข่ดาวได้ไหมทุกคน ส่งตรงที่ป่า จักป่าอยู่ไสบาดนี้ ส่งโลเคชั่นไปให้ก็คือสิแบบมาบ่ถืกอยู่ คักอีหลีพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์เด้อ กดเบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ รับรองม่วนแน่นอนพี่น้อง นะผู้ มีโศก มีฮ้อง มีเหว มีม่วน เบิ่งกันยาวๆ ดูกันยาวๆ เวลาแต่ยังน้อยเนาะไปหาขี้ซี่แล้วหากินน้ำแบบนี้แหละ น้ำที่มันหงน้ำห้องนะกินเซยเด้ แบบนี้ ม่วนดีพี่น้องยังบ่ทันเมื่อยซ้ำดอก ม่วนดี โอ้แสบเด้ แสบแข้งแสบขา
เราเปิดมา
มีแต่ผักติ้ว
เมื่อยเด้
แกงผักติ้วนะมันแน่
โอ้อีแม่ยื่นหน้ามาดูแม่เอ้ยสิได้เมื่อเลยได้อพี่น้องบัดนี้
น้อง
บ่ไหวแล้วขอบใจเด้อเจ้ที่พามาเมื่อย
ขอบใจค่ะ
โดยขอบใจหลายๆ
เธอหน้าบ่ต้องพามากกะยาด้วยนะนี่เด้อ
เมื่อนี่คอยขอหมัดศอกจะคอตบนี่เด้อ
ได้ค่ะ
หมัดศอกว่าแล้วก็สิตบ
มัดไว้ในโพนี่เป็นยัง มัดไว้ในโพนี่ก่อนเป็นยัง
ที่ประตูผู้เฒ่าบัดนี้นะ
ได้เห็ด
มัดไว้ในโพนี่ก่อนนะแม่
เห็ดละโงกดอกนึงอุ้ยผู้ใดได้เห็ดผึ่งอันนี้นะ
แม่นาตาลี
นางนี่ดิ
อันนี้เห็ดเผิงเขา
เอาไปให้ยักก็เห็ดอันนี้นะ
เห็ดเผิงแงะแกงแซ่บได้นะ พระพิมพ์ยังแกงแซ่บ
เพลงเซ่
อีแม่
บ่เคยกินไหมเอาเฮ็ดเอง
เอา
ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเมื่อยเด้
เห็ดเผิง
เมื่อยแล้วบาทนี้นะบาทสุดท้าย จะบ่าย 3แล้วที่เหนื่อยนี่คือไม่ได้กินข้าว
โท
หิวข้าว
ยายปานบ่ยายตันบ่